เราเกาะติด 7 วันอันตรายสรุปตัวเลขทุกวันนะครับเพื่อให้เห็นภาพรวมของการสัญจรรวมไปถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนครับ ตัวเลขปีนี้ต้องยอมรับนะครับว่าอุบัติเหตุสูงทีเดียวรวมไปถึงเหตุการณ์สะเทือนขวัญอย่างเช่นกรณีของรถตู้โดยสารชนกับรถปิกอัพแล้วมีผู้ที่เสียชีวิต
ค่ะ
25 รายก็สั่นสะเทือนขวัญรับปีใหม่ ไปดูตัวเลข 7 วันอันตรายนะครับพลโทธีรวัฒน์บุญยวัฒน์หัวหน้าฝ่ายกิจการพลเรือนสำนักเลขาธิการคสช.แถลงสรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนปี 2560 กับแคมเปญขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจรนะครับ 7 วันอันตรายที่เราเรียกกันนี่แหละครับคำนวณตั้งแต่ 29 ธันวาคมปีที่แล้วจนถึงวันนี้วันสุดท้าย 4 มกราคม ดูตัวเลขประจำวันเมื่อวานนี้ก่อนนะครับที่วันที่ 3 มกราคมเกิดอุบัติเหตุ 422 ครั้งมีผู้เสียชีวิต 59 รายบาดเจ็บ 419 รายสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดคือขับรถเร็วครับ 27.73 แซงหน้าสาเหตุเดิมก่อนหน้านี้คือเมาสุราร้อยละ 26.3 รถมอเตอร์ไซค์เป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดถึงเกือบร้อยถึงเกือบ 80% ส่วนใหญ่เกิดในถนนทางหลวงนะครับร้อยละ 41 และช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดนี่เป็นช่วงเย็นโพล้เพล้ไปถึงพบค่ำ 4 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มครับ
ค่ะแต่ถ้ามาดูตัวเลขสะสมของ 6 วันที่รณรงค์นะคะปรากฏว่ามีอุบัติเหตุสะสม 3,579 ครั้งเสียชีวิตสะสม 426 รายบาดเจ็บสะสม 3,761 คนค่ะและจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดคืออุดรธานี 146 ครั้งและเป็นจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดด้วย 156 คน
ครับ
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดค่ะก็คือชลบุรี 33 รายนอกจากนี้รายงานจังหวัดที่ยังไม่มีผู้เสียชีวิตมี 5 จังหวัดเท่านั้นก็คือที่พังงาแม่ฮ่องสอนยะลาระนองและที่สตูลค่ะ
สังเกตได้ว่าตัวเลขของจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุและมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดใหญ่ๆแทบทั้งสิ้นครับ